สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำช่วงนะคะ จะเป็นการต่อช่วงแขนนะคะ เราจะทำแขนเสื้อก่อน ครูทวนนิดนึงนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะทำแขนเสื้อเนี่ยอันดับแรกเนาะอันนี้ครูทวนนะ ครูทวนจากวิดีโอที่แล้วนะคะ เราก็จะแบ่งครึ่งตัวเนี้ย เราแบ่งครึ่งอย่างนี้เลย นับจำนวนดอกให้ได้เท่ากันทำเครื่องหมายไว้นะคะ แล้วเราก็ต่อขึ้นมาต่อเป็นลักษณะวงกลมเลย ตัวนี้สำหรับดอกตัวนี้ มันจะคนละครึ่งแบบนี้ ใต้วงแขนนะคะ เราต่ออ้อมมาแบบนี้มาอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ ความยาวตัวนี้นะคะ ความกว้างตัวนี้ก็คือรอบวงแขนของเรา หลังจากที่เราได้ความกว้างรอบของวงแขนของเราเรียบร้อยแล้ว วิดีโอนี้ครูจะมาสอนต่อแขนเสื้อออกมานะคะ อย่างนี้ทั้งสองข้างนะ ข้างนี้เท่าไหร่ต่อดอกไปกี่ดอก ด้านนี้ก็ต้องเท่ากัน ลักษณะมันจะต้องเหมือนกันนะคะ เนาะแขนข้างซ้ายข้างขวาก็ต้องเหมือนกันนะคะวิดีโอคลิปนี้ครูก็จะมาสอนถักต่อจากนี้มานะคะ เป็นลักษณะของการต่อความยาวของแขน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ครูจะไม่ถักให้ดู แต่ครูจะต่อแล้วจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ เพราะว่าลักษณะของการต่อมันก็คือการต่อดอกเดิมๆ แต่จะมาอธิบายว่าทำอย่างไรต่อแค่นั้นเองนะคะ ลักษณะงานนะคะเมื่อเราต่อขึ้นมานะคะ ให้ได้รอบวงแขนของเราแล้ว เราก็จะต่อให้ได้ความยาวของแขนเสื้อนะคะ ความยาวของแขนเสื้อนี้ก็เป็นที่ต้องการเลยว่าเราจะต่อไปกี่ดอกนะคะ ในที่นี้ครูจะต่อให้ดู 2 ดอกต่อเพิ่ม 2 ดอกนะคะ ลักษณะการทำเราก็จะทำเหมือนตัวเสื้อเลย คือต่อให้มันเป็นวงกลมนะต่อให้มันเป็นวงกลม แล้วตัวที่ระยะห่างของดอกก็ต่อให้เรียบร้อยนะคะ คราวนี้เรามาดูนิดนึง เมื่อเราต่อให้มันเป็นวงกลม ไอ้ตรงจุดนี้ ตรงจุดใต้วงแขนนะคะ ตรงจุดใต้วงแขนจะต้องได้แบบนี้ เช็คจุดใต้วงแขนก่อนนะคะ ว่าได้เหมือนครูหรือเปล่าจุดใต้วงแขนจะได้1มุม 2 มุม 3 มุม 4 มุม 5 มุม 6 มุม ซึ่งจะต่างจากจุดธรรมดาในการต่อเสื้อนะคะ ในการต่อจุดธรรมดาเนี่ยเราจะมีแค่ 1 2 3 4 ใช่ไหมคะ ระหว่างดอกมันจะมีแค่ 4 แต่การเพิ่มนะคะ การเพิ่มดอก ตรงช่วงแขน ตรงใต้วงแขนเนี่ย นะคะ ใต้วงแขน จะเหลือ 1 2 3 4 5 6 จะมี 6 จุด ถ้าไม่มี 6 จุดนี้แสดงว่าผิดนะคะ ลองไปไล่ดูใหม่ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาเชื่อมไอ้ตรง 6 จุดใต้วงแขนกัน ลักษณะของการเชื่อมพอเชื่อมเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือจุดใต้วงแขนที่เราเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมี 1 2 3 4 5 6 ดอกนี้จะต่างจากจุดเชื่อมอื่นๆ ฉะนั้นว่าครูจะสอนดอกนี้นะคะ เราจะมาเริ่มด้วยวิธีถักโซ่ 6 ขึ้นไป 1 2 3 4 5 6 นะคะ แล้วก็ทำให้มันเป็นวงกลม หลังจากนั้นตามด้วยโซ่ 3 พอ 1 คอ นับโซ่ 3 ไปด้วยนะคะ ทำให้ได้ทั้งหมด ทำให้ได้ทั้งหมด 12 ขานะคะ 12 ขาหรือ 12 หลัก ถักมานะคะ เมื่อเราถักครบ 12 หลักแล้ว เราก็ทำให้เป็นวงกลม นะคะ ก็จะได้แบบนี้ แถวแรกจะอยู่ที่ 12 หลัก ต่อมานะคะ ขึ้นต้นด้วยโซ่ 6 1 2 3 4 5 6 ขึ้นต้นด้วยโซ่ 6 นะ พอ 2 คอคือพัน 2 ครั้ง แทงลงมาช่องเดิม ดึงออกทีละ 2 จะเห็นไหมว่าขามันจะยาว นะคะ อันนี้เราทำพอ 2 คอนะ โซ่ 2 พอ 2 คอคือพัน 2 ครั้ง หลักถัดมา ดึงออกทีละ 2 นะคะ โซ่ 2 พอ 2 คอลงซ้ำหลักเดิม ลงซ้ำหลักเดิมนะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราลงซ้ำหลักเดิมแล้ว เราก็โซ่ 2 พอ 2 คอลงหลักถัดมา โซ่2พอ2คอลงซ้ำหลักเดิม โซ่2พอ2คอลงหลักถัดไป โซ่2พอ2คอลงหลักเดิม สรุปนะคะ สรุปแล้วก็คือเราทำพอ2คอ เราทำพอ2คอนะคะตามด้วยขั้นด้วยโซ่2ลงช่องละ2ครั้งหรือลงหลักละ2ครั้ง นะคะ เมื่อครบแล้วก็โซ่2พอ2คอลงหลักถัดไป โซ่2พอ2คอลงซ้ำอีก1หลัก นะคะเราจะถักวนไปอย่างนี้เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถว หลังจากที่เราถักพอ2คอนะคะตามด้วยโซ่2ครบทุกหลักแล้วเราก็จะจบแถวด้วย โซ่2นะคะ นับตรงนี้ไป1 2 3 4นะคะ4ช่องคือแทนด้วยพอ2คอ2ช่องที่เหลือก็จะเป็นโซ่ที่ขั้นระหว่าง หลักนะคะ ลักษณะของงานเราก็จะได้แบบนี้ คราวนี้เรามานับดูนะคะไอ้หลักยาวๆที่ได้เนี่ยเราลงพอ2คอซ้ำฉะนั้นว่าเราจะต้องได้ทั้งหมดกี่หลักคะ เราจะต้องได้ทั้งหมด24หลักนะ อันนี้จะต้องได้24นะคะ ครูทวนเลยครูทวนครั้งแรกเราขึ้นต้นด้วยโซ่6ทำให้เป็นวงกลม ทำพอแล้วขึ้นต้นด้วยโซ่3พอ1คอนับโซ่3ด้วยให้มันครบ12เมื่อครบ12แล้วเราทำพอ2คอนะคะตามด้วยโซ่2เนี่ยลงซ้ำแต่ละหลักเราก็จะได้ทั้งหมด24นะคะไม่งงนะ หลังจากนั้นหลังจากเราได้24แล้วเราก็จะถักโซ่2ค่ะ1 2พอ1คอ ลงหลัก โซ่3เราจะทำมงกุฎมัน พูดง่ายๆว่าเราจะทำมงกุฎมัน อันนี้แถวนี้จะเหมือนเดิมนะคะเราจะทำมงกุฎมันโซ่3ลงไปครั้งหนึ่งก่อนแล้วก็ตามด้วยโซ่1คราวนี้เราก็หยิบไอ้ตัวเนี่ย เราจะมาเชื่อม อันนี้คือตัวที่เชื่อมเสร็จแล้วนะที่ครูบอกเมื่อกี้อ่ะคราวนี้มาครูจะเชื่อมไอ้ตัวที่ ยังไม่เชื่อมให้ดู เราจะเชื่อมไปพร้อมๆกัน นะคะจะเห็นไหม ลักษณะของช่องมันจะเป็นอย่างนี้ซึ่งมันห่างกว่าชาวบ้าน ฉะนั้นว่าไอ้ตัวเชื่อมมันก็จะต้องต่างกว่าชาวบ้านนะคะ เราก็จะมาเชื่อมกันทีนี้เชื่อมจะเป็นเชื่อมปกติ จะไม่ต่างละ หยิบมานะคะเริ่มเชื่อมจากตรงไหนก็ได้ แทงลงไป อย่าลืมโซ่หนึ่งก่อนนะแทงลงไปพันขึ้นมา พันออกไปแล้วโซ่หนึ่ง กลับมาที่เดิม โซ่สาม กลับที่เดิม โซ่สอง ช่องถัดมา โซ่สอง อันนี้เหมือนกันนะคะเหมือนกันนะแล้วก็ทำพอหนึ่งคอ โซ่สามก่อน ทำมงกุฎเล็กๆให้มันอันนึงก่อนแล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็มาเชื่อม โซ่หนึ่งกลับมาคืน โซ่สาม ทำมงกุฎเพิ่มให้มันอีกอันหนึ่งโซ่สอง ช่องถัดมา โซ่สองทำหลักมันขึ้นมาก่อน มงกุฎเล็กๆให้มันก่อนหนึ่งอัน โซ่หนึ่ง มันก็จะมีให้เชื่อมอยู่แล้วนะคะ มันก็จะมีมุมให้เชื่อมอยู่แล้ว อันนี้เราเชื่อมปกติเลย เดี๋ยวครูให้ดูที่เชื่อม เห็นไหม ต่ออีกหน่อยต่ออีกหน่อย ทำมงกุฎเล็กๆให้มันก่อนอันหนึ่งแล้วก็โซ่หนึ่ง มาเชื่อม โซ่หนึ่ง กลับมากลับมา โซ่สาม เดี๋ยวจะมีคนตะนอยครูแล้วล่ะ ว่าครูถักเร็ว จริงๆมันเป็นการเชื่อมปกติอยู่แล้ว นะคะ เพียงแต่ว่าไอ้มุมเชื่อมมันเพิ่มมาแค่นั้นเอง ถ้าใครทำไม่ได้แบบนี้ผิดนะ กลับไปดูใหม่นะ เรามาดูนะคะเราก็จะต่อเชื่อมไปทุกจุดที่มีอยู่ลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะ12จุดที่เราเชื่อมใต้วงแขน อันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับวิธี เพิ่มแขนนะคะ เพิ่มแขนเสื้อ แล้วก็เราก็มาเชื่อมใต้วงแขน เรียบร้อยนะคะอยากจะได้ความยาวของแขนกี่ดอกก็ถักเอา วิดีโอต่อไปจะเป็นช่วงด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ เจอกันวิดีโอถัดไปนะคะ